สวัสดีครับ ผมชื่อนาย patchara sangkapong รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองสี่หกหนึ่ง สาขาที่ สิบสาม ครับ ครับ วันนี้ผมจะมาทำแบบฝึกหัดข้อที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ โจทย์นะครับ จงหาสมการ จงหาการเคลื่อนที่เชิงมุมนะครับ เซตา กับการเคลื่อนที่เชิงเส้นในแนวดิ่ง x นะครับ ความถี่ธรรมชาติและตำแหน่งศูนย์กลางของการสั่นนะครับ หรือจุดบัฟนะครับ ของรถยนต์ซึ่งมีข้อมูลดังนี้นะครับ มวลนะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ แล้วก็รัศมี radiation นะครับ gyration นะครับ R นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เมตรนะครับ และระยะห่างระหว่างล้อหน้ากับจุด G นะครับ คือ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างล้อหลังกับจุด G ก็คือ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ สปริงล้อหน้านะครับ มีค่าเท่ากับ สิบห้า กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ และสปริงล้อหลังนะครับ เท่ากับ สิบแปด กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราให้พิกัดจุด x นะครับ และเซตาที่จุด G นะครับ จากสมการ ยี่สิบเก้า จากสมการ ยี่สิบเก้า นะครับ คือสมการนี้นะครับ สมการ ยี่สิบเก้า แล้วให้ เค เอ นะครับ เค เอ คือ K เท่ากับ เค เอฟ แล้วก็ เค บี เท่ากับ เค อาร์ นะครับ แล้วก็ ไอ จี นะครับ เท่ากับ เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับ จะได้ จะได้ M ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับ ให้เป็น x double dot theta double dot นะครับ แล้วก็บวกด้วย เค เอฟ บวก เค อาร์ แล้วอันนี้เป็น เค เอฟ ก็ แอล เอฟ ลบ เค อาร์ แอล อาร์ นะครับ นี่เป็น เค เอฟ แอล เอฟ ลบ เค อาร์ ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็ เค เอฟ แอล เอฟ กำลังสองลบ เค อาร์ แอล อาร์ กำลังสอง กับ x แล้วก็เซตา เท่ากับ ศูนย์นะครับ ทีนี้ โดยมี x และเซตานะครับ ค่า โดยมี x และเซตาครับ x เท่ากับ x ใหญ่ sin โอเมก้า t บวกฟี แล้วก็เซตานะครับ เท่ากับ เซตาใหญ่ sin โอเมก้า t บวกฟีนะครับ แล้วก็ x double dot นะครับ เท่ากับ ลบโอเมก้ากำลังสอง x ใหญ่ sin โอเมก้า t บวกฟี แล้วก็เซตา double dot นะครับ เท่ากับ ลบโอเมก้ากำลังสองเซตาใหญ่ sin โอเมก้า t บวกฟี ทีนี้แทนค่า แทนค่านะครับ แทนค่า x x double dot เซตาและเซตา double dot นะครับ อ๋อกำหนดให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วก็แทนค่าพวกนี้ลงไปในสมการที่หนึ่งครับ ได้ ลบ m โอเมก้ากำลังสอง บวก k f บวก kr อันนี้ก็เป็น k f l f ลบกับ kr lr kf lf ลบ kr lr นะครับ แล้วก็นี่เป็นลบ mr กำลังสอง โอเมก้ากำลังสอง บวก kf lf กำลังสอง บวก kr lr กำลังสอง คูณกับ x ใหญ่แล้วก็เซตาใหญ่ เท่ากับศูนย์ ทีนี้แทนค่าลงไปนะครับ จะได้ ลบ หนึ่งพัน โอเมก้ากำลังสองบวก สาม สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับ สามหมื่นสามพันนะครับ แล้วก็ลบหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ลบ หนึ่งหมื่นสองพัน นี่เป็นลบ เจ็ดร้อย โอเมก้ากำลังสองบวก ห้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ คูณกับ เตส นี่นะครับ แล้วก็เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้ ให้นี่เป็นสมการที่สองนะครับ ที่จะได้ ลบหนึ่งพัน โอเมก้ากำลังสองบวก สามหมื่นสามพัน คูณกับ ลบเจ็ดร้อยโอเมก้ากำลังสอง บวก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ลบกับลบ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ ลบหนึ่งหมื่นสองพัน เท่ากับศูนย์ ทีนี้ ดึงตัวร่วมนะครับ หนึ่งพัน ออกจากทุกเทอมครับ แล้วย้ายไปหารกับศูนย์นะครับ จะได้ ลบโอเมก้ากำลังสอง ลบ สามสิบสาม คูณกับลบ ศูนย์จุดเจ็ด โอเมก้ากำลังสอง บวกกับ ห้าสิบห้าจุดห้า ลบกับ ลบสิบสองคูณกับลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ ทีนี้ คำนวณออกมานะครับ จัดรูปนะครับ ได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด โอเมก้ากำลังสอง ลบ ห้าสิบห้าจุดห้า นี่เป็นโอเมก้ากำลังสี่ ห้าจุดห้า โอเมก้ากำลังสอง ลบ ยี่สิบสามจุด หนึ่ง โอเมก้ากำลังสอง บวกกับ หนึ่งแปด สามหนึ่งจุดห้า ลบหนึ่งสี่สี่ เท่ากับศูนย์ จะรูปอีกรอบนะครับเป็น ศูนย์จุดเจ็ด โอเมก้ากำลังสี่ลบ เจ็ดสิบแปดจุด หก โอเมก้ากำลังสอง บวกกับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุด ห้า เท่ากับศูนย์ ทีนี้นะครับ จะได้ จะหาโอเมก้าหนึ่งสองนะครับ โอเมก้าหนึ่งสองกำลังสองเนี่ย โอเมก้า ได้จาก ลบ b บวกลบ รูท สี่ รูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ จะได้โอเมก้ากำลังสองเป็นหนึ่งหรือสองเนี่ยเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดหก บวกลบ รูท เจ็ดสิบแปดจุดหก กำลังสองลบ สี่ ศูนย์จุดเจ็ด C ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย สอง A ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด จะได้ โอเมก้าหนึ่งกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดเก้าสอง แล้วก็โอเมก้าสองกำลังสองเนี่ยเท่ากับ แปดสิบสามจุดสามเจ็ด ถอดรูทนะครับ จะได้โอเมก้าหนึ่งนะครับ เท่ากับ ห้าจุดสามแปด เรเดียนต่อวินาที และโอเมก้าสองนะครับ เท่ากับ เก้าจุดหนึ่งสาม เรเดียนต่อวินาที ทีนี้แทนค่าโอเมก้าหนึ่งนะครับ ลงในสมการแรกของเทอมของสมการที่สองนะครับ ได้ ลบ หนึ่งหมื่นโอเมก้ากำลังสองลบหนึ่งหมื่นโอเมก้ากำลังสองบวกกับ สามสามศูนย์ศูนย์ คูณกับ x ใหญ่ ลบ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เซตาใหญ่เท่ากับศูนย์ จะได้ ลบหนึ่งหมื่นคูณกับ ยี่สิบเก้าจุดยี่สิบแปดจุดเก้าสอง บวกกับ สาม สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ x ใหญ่ ลบ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์เซตาใหญ่เท่ากับศูนย์ จะได้ x ใหญ่สมการที่หนึ่งส่วนด้วย เซตาใหญ่สมการที่หนึ่งอ่ะเท่ากับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ส่วนด้วย ลบหนึ่ง หมื่น คูณกับยี่สิบแปดจุดเก้าสอง บวกกับ สามสิบสามเนี่ย สามหมื่นสามพัน จะได้ค่าออกมาเป็น ยี่สิบ สองจุด เก้าสี่หนึ่ง สอง ทีนี้ แทนค่าโอเมก้าสองเข้าไปในพจน์นี้นะครับ โอเมก้าสองกำลังสองนะครับที่ได้ แปดสิบสามจุดสามเจ็ดนะครับ จะได้ x ใหญ่สมการที่สองเนี่ย ส่วนด้วยเซตาใหญ่สมการที่สองเท่ากับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หนึ่งหมื่นสองพันเนี่ย ลบ หนึ่งพันในหนึ่งหมื่น ส่วนด้วยแปดสิบสามจุด สามเจ็ด บวกกับ สามหมื่นสามพัน เท่ากับ ลบ ศูนย์จุด สองสาม แปดสอง นี่เราก็ได้ ค่าความถี่ธรรมชาติแล้วนะครับ อันนี้เราได้ความถี่ธรรมชาติ ในค่านี้นะครับ ต่อมานะครับรูปร่างฐานนิยมนะครับ รูปร่างฐานนิยมนะครับเนื่องจากคิด การกระจัดเชิงมุมน้อยๆนะครับ แทนเซตาใหญ่เนี่ย ก็จะประมาณเซตาใหญ่ และเกิด จุดบัฟดังนี้นะครับ วาดรูปก่อน ทีนี้ ฐานนิยมที่หนึ่งนะครับ เกิด ระยะจุดบัฟนะครับ ห่างจากจุด G เท่ากับ นี่คือจุด G นะครับ ห่างจากจุด G เนี่ยเป็น สอง เป็นระยะ สองจุด เก้าสี่หนึ่งสอง นะครับ เมตร ซึ่ง ได้จากการ สามารถหาได้จาก แทนเซตาใหญ่สมการที่หนึ่งครับ ประมาณ เซตาใหญ่ สมการที่หนึ่งเท่ากับ x ใหญ่สมการที่หนึ่งส่วนด้วย สองจุดเก้าสี่หนึ่งสอง นะครับ ซึ่ง ทิศทาง x นะครับ ไปทางทิศบวกครับ คือทิศขึ้น เป็นบวก x และเกิดการกระจัด เชิงมุมนะครับ ไปทางบวก นี่คือจุดบัฟ ไปทางบวกก็คือทางนี้นะครับ นี่คือเซตานะครับ ขึ้นไปทางบวก มีทิศ ตามเข็มนาฬิกาครับ จึงเกิดจุดบัฟด้านขวาของ G นะครับ ก็คือจุดนี้ นะครับ ต่อมานะครับ รูปที่สองนะครับ เดี๋ยววาดรูปอ่ะ จุดที่ ฐานนิยมที่สองนะครับ จุดบัฟ นะครับ จะอยู่ห่างจาก G ระยะของจุดบัฟนะครับ จะห่างจากจุด G เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองสามแปดสอง นะครับ เมตร ไปทางซ้ายนะครับ โดยมีระยะห่างเท่ากับสองเมตร เนื่องจากเมื่อรถยนต์นะครับมีการกระจัดนะครับ เชิงเส้นเท่ากับ x ไปทางบวกนะครับ ทิศขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นจุด G นะครับ อันนี้ไปทางขึ้น บวก x จุดบัฟจะมาทางซ้ายมือนะครับ ระยะ นี่คือ ศูนย์จุดสองสามสี่สอง สามแปดสอง นะครับ แล้วก็มีเกิดการกระจัดเชิงมุมนะครับ ไปทางทิศลบนะครับ อันนี้ นี่คือจุดบัฟนะครับ ก็เซตาทางทิศลบนะครับ คือทวนเข็มนาฬิกานี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ